การทำธุรกิจเนี่ยหลายๆคนนะวาดความฝันตัวเองไว้สวยงามมากโอ้ยเดี๋ยวเราต้องขายได้เท่านี้เราต้องเป็น number one แต่สิ่งหนึ่งนะที่ตอนทำธุรกิจเนี่ยที่ผมพลาดเนี่ยลืมว่าถ้ามันเกิด worst case ที่มันเลวร้ายเนี่ยทำยังไง สำหรับวันนี้ครับจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าบทเรียนการทำธุรกิจก่อนอายุ สามสิบ ของผมเนี่ยถ้าจะบอกได้จะมาบอกอะไรให้ฟังนะครับเชื่อไหมว่าการทำธุรกิจเนี่ยหลายๆคนนะวาดความฝันตัวเองไว้สวยงามมากนะครับว่าโอ้ยเดี๋ยวเราต้องขายได้เท่านี้เราต้องเป็น number one เป็นโนหนึ่งเป็นสารพัดอย่างแต่สิ่งหนึ่งนะที่ตอนทำธุรกิจเนี่ยที่ผมพลาดเนี่ยผมลืมอะไรรู้ไหมครับลืมว่าถ้ามันเกิด worst case ที่มันเลวร้ายเนี่ยทำยังไงเรามองว่าอ๋อถ้ามันเลวร้ายเท่านี้แต่เราไม่เคยลองว่าเลวร้ายที่สุดล่ะมันเป็นยังไงพอเราไม่ลองการวาดภาพที่มันเลวร้ายที่สุดปัญหาที่เราเจอมาคืออะไรรู้ไหมพอเราเจอเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเนี่ยเรารับมือไม่ได้หรือเราบอกว่าโอ้สายป่านเราอาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเออมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะอันแรกเลยนะความพลาดแรกคือเราลืมวาง scenario นะครับหรือภาษาไทยคำใหม่นะเขาเรียกว่าฉากทัศน์นะครับหรือเขาเรียกว่า simulator ก็ได้นะครับว่าจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาการสร้างฉากทัศน์ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดมันมีอะไรบ้างแล้วเราก็วาดว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้มันจะเป็นยังไงเราจะแก้ไงถ้าพนักงานมีปัญหาเลยทำยังไงถ้าเกิดว่าสินค้ามันสต็อกไว้ไม่พอจะทำยังไงหรือลูกค้าต่อคิวยาวๆเนี่ยจะทำยังไงการสร้าง scenario เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเราเจอปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยจะทำยังไงบ้างบางทีเราอาจจะไม่ต้องรู้ลึกมากเนาะแต่เราก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับครับสำหรับเรื่องที่สองนะครับเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยโดยที่เราต้องลงมือทำโดยที่การที่เราต้องเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับในโลกปัจจุบันการทำธุรกิจเนี่ยถ้าคุณไปศึกษาธุรกิจนี้เยอะๆแล้วเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะลองทำให้เชี่ยวชาญทั้งหมดก่อนแล้วคุณค่อยลงมือทำจริงๆเนี่ยมันไม่ทันแล้วเพราะว่าบางอย่างเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเนี่ยผมยกตัวอย่างเลยนะครับเอาเห็นภาพง่ายๆเลยเนี่ยเหมือนแบบเวลาเราไปเรียนรู้เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งมาอ่ะไปเรียนรู้วิธีการทำ YouTube ก็ได้พอผ่านพอเรียนรู้ปุ๊บอีกหนึ่งอาทิตย์อ่ะเรามีฟีเจอร์ใหม่ละยิ่ง TikTok เนี่ยยิ่งไวเลยว่าเปิดตัวครั้งแรกเลย TikTok มาปุ๊บถ่ายคลิปสั้นเนาะพอสักพักนึงอ่ะมีคนใส่ฟิลเตอร์ทำนู่นทำนี่ออกมามีเทคนิคขึ้นมามากมายเลยเห็นไหมว่าการทำธุรกิจจริงๆไม่ต้องรอเรียนรู้ทั้งหมดครับเราก็ต้องเริ่มทำไปเลยแต่เราก็ต้องอย่าลืมวางแผนให้อย่างรอบคอบนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างมีชัดเจนว่าเรามีแผนที่จะต้องเลือกคอนเทนต์เรากลุ่มไหนลูกค้าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังคือไม่ว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจแบบไหนสิ่งที่คุณต้องมีนะครับก็คือเรื่องของการตลาดการตลาดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ถึงเป็นแบบนักการตลาดจริงๆคุณเชื่อไหมแค่คุณมองว่าสินค้าคุณเป็นยังไงควรตั้งราคายังไงขายตรงไหนทำโปรโมชั่นยังไงเนี่ยนี่คือการตลาดแล้วเราอาจจะเรียกว่า สี่ พี ก็ได้นะครับที่เราเรียนกันมาเนี่ยแหละแต่เห็นไหมว่าการตลาดเนี่ยอยู่กับเราทุกเวลานะครับในการทำธุรกิจแต่แค่เราไม่รู้ว่าแบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไรแต่เราอ่ะก็ต้องเรียนรู้มันบ้างว่าอ๋อวิธีการทำตลาดแบบนี้คือเราจะแก้ไขปัญหายังไงทำธุรกิจยังไงให้มีสร้างรายได้โดยสรุปนะครับว่า ห สิ่งที่ผมพลาดมากนะอยากย้อนเวลากลับไปแก้ได้นะครับคือเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของเนาะการสร้าง scenario ขึ้นมานะครับเอ้ยถ้าเราแบบเสี่ยงมากๆเนี่ยจะเอาเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับเรายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนหรือเรื่องที่สองเนี่ยการทำธุรกิจโดยที่เราบอกว่าเราต้องรอให้เราเรียนรู้ให้ครบก่อนนะจริงๆแล้วมันสามารถเริ่มทำได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องรอเพราะว่าองค์ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับและในหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหัวใจหลักๆคือการตลาดนะครับสิ่งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวการตลาดต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ